ไอ้นั่นหลับไอ้นั่นหลับ
มันมันจะมีอันติไอ้ลูน่าอยู่
ทำตาย
สวยพี่
ตาย
ตายตายตายหมดตายหมดตายหมด
น่าจะตาย
ตาย
ตาย ไม่ติด
มาดิกวนตีกูแรงมาก
Once an Avenger, always an Avenger.
โอ้ด็อกเตอร์
ขอดูตัว
ไม่เอาโซนะ
เชนนี่พี่
Bad guys won't like this.
โอ้ยขวา
เจ็บ
สวยพี่
ขออนุญาตเจ็บ
ผมไปไล่
โอ้โหแม่งเซิงกูอย่างไวไอ้แค่มันหันมาหากูหมดเลย
ตาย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 
เจ็บปุ๊บตาย
แทงเจ็บแทงเจ็บ
อดัมโดนอดัม
สวยเกมสวยมากโอ้ยเกมสวยมาก
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เกมพี่
ตายตายพี่
สวยมาก
พอพอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เกมโหดมากพี่เมื่อกี้โหดจัดเมื่อกี้โหดจัดโหดจัดเลยโหดสัตว์หมาเลยอ่ะ
ทำไมกูดีเลยวะ
พี่พี่
โหดอ่ะเกมเมื่อกี้พี่โคตรโหดอ่ะพี่
เก็บโล่ไว้อะ
โหดจัดเลยเกมพี่เมื่อกี้
อุ้งหลอดเพนนี่โอเคมันอยู่
เอาไอ้เหี้ยความผิดไอ้สวยถ่ายมาก็ได้นะเรียนถ่ายมานะพี่ไอ้มันไอ้มันไอ้นี่
เจ็บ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 
เฮ้ยยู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 ข้างบนมีตัวนะข้างบนนะข้างบนอ่ะข้างบนซ้ายอ่ะ
เอาป้ายสะยาวใช่ปะเอ้ยเอ้ยตันทานไม่อยู่ตันทานไม่อยู่มันแรงมากมันแรงมากมันแรงมาก
เตะเตะยินไปยินไป
เฮ้ย
มันไม่มีตัวล้วง
I'll take it.
ไม่ได้มันมันคิวแรงหรอวะ
อย่างนี้ผมเอาตัวตัวยืนมาช่วยพี่คิวยิง
โอ้
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เกิดนะเพื่อนแต่ว่า โอ้
ที่ damage แม่งแรงจัด
โคตรยากเลย
Bad guys won't like this.
เปลี่ยนตัว
เฮ้ยพังยากเนาะแค่แค่ปลาหมึก
ผมทำลายแท็บมันให้พังพังวันวันด้าวันด้า
ไอ้แค่ไอ้แค่เนมอแม่งเนมอแม่งยืนแบบช่วยคุมคิวโคตรดีอ่ะ
ติดนะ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 ติดติด
ไว้
ตาย
ด็อกเตอร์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 
เฮ้ย ไอ้แค่เนมอไม่ตาย
ตาย
ตาย
สวย
นี่อะไรเนี่ย
ไอ้มันชุบมันชุบมันชุบขึ้นไปได้ปะโอ้เกิด
อยู่ข้างบนเหรอพี่
เกิดหมดเออเออเอาเนมอหน่อย
เฮ้ยอันตีอันตีอันตีวันด้าปั๊ม
โอ้โหโดนเดี่ยว
ไป
ด็อกเตอร์ตายด็อกเตอร์ตายผมเอาอดัมต่อเอาอดัมตายอดัมตาย
โอ้ยเฮียหลบไม่พ้นไอ้สัส
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เนมอเนมอเนมอเจ็บเนมอเจ็บเนมอเจ็บ
It's too easy when you never miss.
ทับตายสองอ่ะทับตายสอง
ไอ้เหี้ยซับแม่งไม่ตาย ตาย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 
รอบ
อยู่มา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 อ่า
ตัวเหี้ยแล้วนะ
โอ้ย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 
เจ็บเจ็บเจ็บ
Just what the doctor ordered.
น่าเจ็บแล้วน่ะเจ็บปักเกอร์อะ
เฮ้ยตัวล้วง
โอ้ย
เอานะใช่
อยู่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 
ตายตายตาย
มันเปิด portal นะ
เจ็บเจ็บตาย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยตัวมันกันล้มได้ด้วยเหรอวะ
ไอ้ฮะ
มันเปิด portal พี่
มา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 
หลัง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 เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันเข้ามาผมมันติ
I am ready to put on a show.
ไอ้สัตว์
คนตีสวมกันคนตีสวมกัน
ยิงกระดำได้ปะยิงกระดำได้ปะ
หลับไอ้นั่นหลับไอ้นั่นหลับ
มันมันจะมีอันติไอ้ลูน่าอยู่
ดำตาย
สวยพี่
ตาย
ตายตายตายหมดตายหมดตาย
จะตาย
ตาย
ตายนั่นดิ
มาดิกวนตีกูแรงมาก
ไอ้เหี้ยนี่เกิดไอ้ป้อมพังเลยเละ
เจ็บรับปะ
เฮ้ยฮาวไม่ตายได้ไง
ข้างบนตัวนึง
เจ็บเจ็บอีก
ถอยถอยมาถอยมาพี่เจม
ข้างบนตัวนึง
จบตาย
ใช่หรอกล็อกให้ใส่ล็อก
Bad guys won't like this.
กระดำเจ็บดำเจ็บมาก
เนมอแม่งแรงจัดเลยกูดันไปไม่ได้เลยวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ด็อกเตอร์ตาย
โอ้
อาดัมอาดัมจะตายอาดัม
อะไรดีอ่ะ
ตายตาย
โอ้คิวแม่งจัดไอ้เหี้ย
อันนั้นไม่เกิด
เรื่องผมเป็นฮันโซเว้ยพี่ผมเป็นฮันโซเว้ยอืม
นี่ยันติดแล้วเนี่ย
แทงเจ็บ
เยอะเจ็บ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 เยอะตัวแทบกู
ซับเจ็บซับเจ็บตาย
โอ้ยยิง
กดไปเลยกดเลยกดกดกดบ้าไปเลยกดบ้าไปเลยกดบ้าไปเลย
กำลังตาย
เฮ้ย
สองวิสองวิไม่เกิด
เจ็บเฮ้ยเหี้ยโอ้
ตายเลยเหี้ยผ่านมานะพี่
โอ้ย
โลสเต็มแตกโลสเต็มแตก
โดนอะไร
เฮ้ยขอโทษโอ้ไม่น่าเลยว่ะที่โดดตก
ไม่ครับเจ็บ
Just what the doctor
กดเราได้ไม่นานหรอกพี่
ไปยิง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 ไป
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งได้เพิ่งได้สองหนึ่งวิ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 
ฮิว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 
ไม่กูเลย
สัตว์เจ้าใช่ปะ
ตายยิงตายยิงตายยิง
ไอ้นี่เจ็บมาก
ตายตาย
ผมยิงกันติมันจริงอ่ะ
พังไอ้นี่ก่อนพังเกิดมาละ
พังพังอันติพัง
เฮ้ยเหี้ย
วอร์มแบบ
โอ้ย
ตายตายเฮล่าตายพี่
สวย
ไอ้นี่ครึ่งหลอดอ่ะ
โอ้โหมันหันมาไวมากหันมาโคตรไวเลยว่ะ
ตายยิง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 ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอไอ้นี่มันหมดอ่ะป้อมแม่งเสียงรอ
Bad guys won't like this.
ถอยละ
กับตันดีกว่า
ตัดซ้าย
ปัว
ไป
ไปไปไปดันมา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 
เจ็บสอง
Don't let the spiders get close.
Three. Arrow cuts through the air. Focus on the battle.
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาน้องเข้ามาน้อง
ไอพี่เจมส์ถอยมาพี่
รถยังไม่ไปเลยพี่
เราแค่ต้องดันให้ถึงจุดสองเดียว
แล้วไวกว่ามันละ
The vehicle reached a checkpoint.
ข้างบนข้างบนมีวันด้า
เข้ามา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 
อ่ะพี่เจมส์พี่โล่แตกผมมีโล่ผมต่อ
พี่มีอันตินะพี่มีอันตินะ
ขึ้นมา
ลองข้างบนนะพี่ข้างบนมีวันด้า
เดี๋ยวรอถึงประมาณตรงเนี้ยพี่เจมส์ถึงถึงตรงแสงแดดอะเห็นปะเห็นแดดปะ
โอเคโอเค
ตัวอะไรอ่ะ
เอาไปไปไปยิงไอ้นี่หน่อยดิเออสวย
เฮ้ยระวังระวังระวัง
เจ็บ เจ็บโอ้โหเฮ้ยผมจะบอก
ตายไว
ไม่ทัน
ยังยังยังพี่รอรอเพื่อน regroup ก่อนรอฮิวเราเกิดก่อนก็ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไป
Is Victor still looking a little wilted?
ตายตัวนึง
Vehicle moving again.
เฮ้ยแวนด้ามาหลังหลังหลังใกล้เราอะ
นี่นี่วันด้าวันด้าอยู่นะเจ็บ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 
สวย
อันนี้อันนี้ของมันเหรอ
เออของมัน
Look out! Behind you!
ปกตินะเดี๋ยวนะ
ได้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 พี่เอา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 
อ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
โดนหรือเปล่าโดน cancel หรือเปล่า
cancel
เคาน์เตอร์โดนไม่มันโดนเคาน์เตอร์เปล่าแบบมัน skill ล็อกตันอะไรพี่อะ cancel เจ็บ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 เยอะเจ็บเยอะเจ็บเยอะเจ็บเยอะด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
โอ้ยที่อันติเสียฟรีเลย ในในรูสองตัวในรูสองตัวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราชนะแล้ว
โอ้ย
เกิดวิ่งเกิดเกิดเกิดข้างทาง
ดามมาดามมาดามมาเดี๋ยวกูถึงตรงนี้
ไม่ทันหรอ
ฮะ ปล่อยพี่เจมส์เดินเข้าไปเดินเข้าไปพี่เจมส์เดินเข้าไปเดินเข้าไปพี่ เก็บไปนะเก็บไปนะเก็บไปนะโอ้โห
พี่ยัน
มาแค่
ไว้หน้ารูก็ได้ ยังไง
อันติยัน
เจมส์เจมส์มันเดินทะลุไม่สนพี่เลย
สวยพี่
สวย
แพ้อีกแล้วเหรอวะ
Two, one.
ทำไมวะ